สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับพี่อ้ำอีกแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ Chita Clinic กันค่ะได้ข่าวว่าวันนี้จะมีคนดังแก้จมูกเธอ
อืม
เราต้องรีบไปเร็วเดี๋ยวไม่ทันเขา แป๊บเดียวเร็ว
เออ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 
แป๊บเดียวเร็ว แป๊บเดียวเร็ว
รถลูกรถลูก โอเค
เดี๋ยวเรามาถึงที่ Chita Clinic แล้วนะคะ ล็อกเมอร์เซเดสเบนซ์ไว้ก่อนเดี๋ยววันนี้เราต้องเข้าไปดูข้างในได้ข่าวว่าวันนี้จะมียูทูบเบอร์สายฮามาแก้จมูกจ้ะ
อ่า อ่าฮะ
พูดเลยแต่ไม่บอกเราว่าใครติดตามชมข้างในมาเลย ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในแล้วนะคะทุกคนค่ะเราต้องพูดเสียงดังนะว่าเขากำลังทำประวัติอยู่ที่แน่ๆเขาต้องมาแก้จมูกกับคุณหมอมุกแน่ๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาเป็นใคร
ใครเอ่ยหน้าใคร
เฮ้ยแต่ว่าเราไม่บอกดีกว่าไปแอบดูข้างหลังเขาดีกว่าว่าเขาเป็นใครทำ
สวัสดีค่ะโอ้
เชิญลงตามค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ค่ะ ชื่อโบค่ะ มาจากช่อง YouTube นะคะ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะคะ ฝากเขาไปกดติดตามกันได้นะคะ
ตบมือค่ะ
เลิศ
ค่ะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหรอไหนดูขอดูหน้าได้ไหมคะนิดนึง
ตื่นเต้น ได้ได้
เปิดแมสได้เลยนะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ
ตัวจริงเสียงจริงนะคะเนี่ย
จริงๆตื่นเต้นผิดวิธีนะนี่
ตื่นเต้น ทำไมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
โอ้
ตึ้ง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 อืม
เดี๋ยวจะพูดเรื่องพาคนไข้ไปพบกับคุณหมอกันนะคะบอกเลยว่าความปังรออยู่ที่ Chita Clinic จ้า
คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ
อุ้ยคุณหมอสวยมาก
หมอสวยมากเห็นไหม
ขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแมสได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะตรวจจมูกกัน
เปิดแมสได้เนาะ อ้าว
ใช่
แฟนหนูเขาคอมเมนต์มาว่าอยากได้แบบว่าอะไรนะนกอะไรนะ
นกพินอคคิโอครับ
พี่นกโอได้ไหม
อุ๊ย ด้วยเทคนิคไฟไลท์ซิลิโคนใช่ไหมคะคุณหมอ
โอเคโอเค ถามประวัติคุณโบเบื้องต้นก่อนทำจมูกมากี่ครั้งคะ
ค่ะ เคยทำมาหนึ่งครั้งค่ะ
ทำมาหนึ่งครั้งเปิดหนึ่งข้างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคเคยใช้กระดูกอ่อนหลังหัวหรือยัง
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยเคยฉีดอะไรมาไหม
อืมไม่เคยค่ะ
ไม่เคยฉีดนะคะเคยทำ open ไหมคะ ไม่เคยเปิดแค่ข้างเดียวโอเคทีนี้อยากเปลี่ยนทรงก็
ไม่เคยเลยค่ะใช่ ใช่
ทรง slope ปลายพุ่ง <laughs> เนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
คงอาจจะไม่ถึงพินอคคิโอ
อ่า
เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกัน
ไม่ได้นะตัวเสียใจด้วย
ถือเองได้เลยนะ ขออนุญาตจับหน่อยนะคะทดสอบดูกระจก
โดยสรุปนะทีนี้คุณหมอจะทำใช้เทคนิคไหนกับคนไข้
แล้วก็สรุปนะคุณโบเนี่ยหมอทำให้คุณโบแบบนี้อ่ะ
โอเค
อันนี้เป็นจมูกเรานะ ปกติอ่ะมันจะมีผนังกั้นอย่างเงี้ยมีทุกคน
อืม
แล้วหมอก็จะไปตัดเอาออกมาแบบนี้ ออกมาต่อแบบนี้ นี่
อืม
นี่ แล้วทีนี้หมอก็ใช้กระดูกอ่อนหลังหูอะต่อเป็นชิ้นเล็กๆ เป็นคอนโดขึ้นไปเป็นปลายจมูก
อืม
นี่แหละพี่นอกคิโออยู่ตรงนี้ ใช่ แล้วก็สันจมูกตรงนี้เป็นซิลิโคน
ข้อดีของการที่ใช้กระดูกของเราเองมาใช้เป็นปลายจมูกนี่คืออะไรคะคุณหมอ
โอ้ก็เรื่องความเสี่ยงทะลุแหละ
อืม
ถึงแม้ว่าจะตึงเท่าๆกับซิลิโคน แต่ว่าก็ไม่ได้เสี่ยงทะลุเท่ากับซิลิโคนเพียวๆสวยปลอดภัยพูดง่ายๆนะ
อืม
อันนี้ก็คือ open ยืดผนังกั้นจมูกนะคะ
สวยปลอดภัยนะคะ
เราเรียกว่า โอ
เทคนิค open
อืม
เตรียมตัวได้เลยนะคะเดี๋ยวให้แมทธิวพาไปคลีนหน้านะคะ
ได้ค่ะ
แต่งตัวไปเรียบร้อยค่ะ
ได้ค่ะ คุณหมอ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ
พร้อมแล้วใช่ไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นแล้วใช่ไหม
ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะคะ
โอเคกดไลค์ให้พี่โบด้วยนะครับ
กดไลค์มาเยอะๆนะคะทุกคนตอนนี้นะคะพี่โบก็จะ เริ่มนะคะฉีดยาชาใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ ให้ยาฆ่าเชื้อค่ะ
ฆ่าเชื้อ
อ๋อให้ยาฆ่าเชื้อแล้วก็
ก็ไปยาชา
แปะยาชานะคะประมาณสัก45นาทีก่อนเข้าการผ่าตัดเนาะ
อืม
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะตอนที่พี่โบออกจากห้องผ่าตัดว่าจะเป็นยังไงนะคะจะสวยปังพุ่งแค่ไหนรอติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ห้องผ่าตัดชั้น 2 แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนไข้กันหลังจากที่นอนบนเตียงวิเศษของคุณหมอหมูเป็นเตียงที่นอนปุ๊บตื่นปั๊บ
สวยเลยงงมากสวยมากเลย กันซีนละ
อ๋อเขามีสามีอะค่ะ
เป็นอย่างคือกันเซียนแหมคุณหมอ
มีสามีดมยา
ทางนี้อัดวิดีโออยู่แหมเขาต้องไปหอนคน
กันซีนแห้งตะกี้
หยุดช็อตนี้แล้วนะ โทษนะคะ
อ๋อ
พี่อ้ำระวังคอเคล็ดนะคะ
ได้ค่ะเวลาเอาใหม่
โอเคเอาใหม่
3 2 1ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงห้องผ่าตัดของคุณหมอหมูแล้วนะคะบอกเลยว่า
โอเค
มันต้องดังสิ เตียงวิเศษที่นอนปุ๊บตื่นมาแล้วก็สวยปังค่ะเราไปสัมภาษณ์คุณโบกันนะคะว่า หลังจากนอนเตียงนี้เราตื่นมาจะสวยแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวคนรู้ไงห้องผ่าตัดต้องเบาๆใช่ค่ะ
กระซิบทำไมอ่ะ กระซิบทำไม อ๋อโอเค
มานอนตื่นมานั่งบนเตียงวิเศษเรารู้สึกไงบ้างคะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นกว่าเดิมอีกค่ะ
บอกเลยว่าเตียงนี้เป็นเตียงที่ขลังมากใครนอนปุ๊บก็คือต้องสวยปังแน่นอน
อ้าวเหรอคะ
อืมโอเค
ใช่แล้วค่ะ
งั้นรีบนอนเลยค่ะ
โอเคคุณไพ่นอนแล้วนะ
โอเค นอนแล้วนอนแล้วเออ
แต่ไว้เจอกันหลังจากที่ตื่นขึ้นมาจากความสวยนะคะเดี๋ยวพบกันอีกทีค่ะ
ได้ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
คาดเข็มขัดด้วยนะคะ
อ้าวอันนี้คือรถไฟเหาะเหรอคะ
อ้าวใช่
ใช่ค่ะรถไฟเหาะค่ะ
ค่อยๆนอนลงนะคะ เพียงแค่พริบตาเดียวเท่านั้นเนี่ยบอกเลยว่าต้องโบได้กลับมาสู่โลกความเป็นจริงแล้ว
อืม
หลังจากที่นอนลงไปบนเตียงวิเศษแห่งนี้ไป
เตียงวิเศษ โอมันกิกิมันกิกิมันกิกิ
ขอต้อนรับน้องโบกลับสู่โลกความเป็นจริงค่ะ เห็นไหม
เออ
หลังจากนอนเตียงนี้ไปเพียงชั่วแวบตาเท่านั้นเดี๋ยวให้น้องโบดูทรงจมูกใหม่นะคะ
มาแล้วค่ะ
คือปัญหาเดิมของคุณโบเนี่ย จมูกมันงุ้ม จมูกมันงุ้มตกเห็นไหมจมูกงุ้มตกเนี่ย
คุณหมอเอาไปชี้จมูกคนไข้
จมูกงุ้มตรงเนี้ยมันงุ้มลงแล้วก็ตรงเนี้ยมันดูหัก
ใช่ใช่
แล้วตรงเนี้ยมันดู
อืม
โค้งรูจมูกไม่เท่ากันเพราะว่ามันโดนกด
อื
เห็นไหมสองข้าง
ม
คือซิลิโคนมันกดลงทีเนี้ยหมอแก้ไขด้วยการตั้งมันขึ้นมาเป็นการยืดผนังกั้น
อืม
ตั้งปลายจมูกขึ้นมาซิลิโคนเหลาใหม่ให้มันละมุน ตรงนี้ที่มันยื่นๆเนี่ยกระดูกเราหมดนะกระดูกหลังหู
อืม
เนื้อเยื่อเราหมดเลย
อืม หลังหูหูเป็นไงบ้าง่
ใช
หูยังปกติดีค่ะ
โอ้ยยังปกติดีนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะ
เป็นไงกับทรงจมูกใหม่ปากเจิดนิดๆไหม
เจอนิดนึงค่ะ
ดูแบบ เซ็กซี่เบาๆ
อ่า
เห็นจมูกตัวเองครั้งแรก
หน้าเปลี่ยนไปเลยอ่ะ
เห็นจมูกตัวเองครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ สวยค่ะ ต้องแต่งหน้าเพิ่มนิดนึงอ่ะ
ทีนี้ต้องไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ต่อแล้วนะต้องมาเป็นนางเอกซีรีส์
เป็นอะไรต่อ
อ่า
อืมเรื่องอะไรวะดู
วิแรงมากขออนุญาตใส่ซาวให้คนไข้นะคะ I peace
Oh my god to be a little too sexy
โอเคค่ะชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูรีวิวเต็มๆอีกทีได้ทาง ช่อง YouTube ของคนไข้นะคะช่องยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้วก็ฝากติดตาม
อืม
Chita Clinic ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
อืม
คนไข้ก็ลงค่ะ กลับสู่เตียงอีกรอบบล็อกจมูกก่อน
อ่ะนอนเหรอคะ
ออกจมูกอีกรอบหนึ่งนอนอีกรอบหนึ่งค่ะเห็นไหม
ค่ะ
บอกแล้วว่าเตียงวิเศษ
คนไหนไว้สิวิน
ขึ้นขึ้นลงลง อันนี้พลอยทำอะไรอยู่เอ่ย
ตอนนี้จะบล็อกเฟือกแข็งนะคะ
อื
เพื่อไม่ให้
ม
โพรงจมูกด้านในแล้วก็ข้างบนเนี่ยบวม
อื
นะคะ ให้จมูกมันอยู่ทรงด้วย
ม จะได้ไม่เบี้ยวไม่เอียงเนาะ
ใช
อื่
ค่ะ
ม
แล้วเราก็จะแพ็กก๊อซด้านในเพื่อไม่ให้ ในโพรงจมูกมันบวมนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อป๊อกกี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อป๊อกกี้ค่ะ
อันนี้ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
กำลังรออธิบายยาคนไข้ค่ะ
อืมคนไข้กำลังมาเนาะ
ใช่
คุณหญิงเรามีจ่ายยาจิตเวชตั้งแต่เมื่อไหร่
คือ ดีดค่ะคุณหมอเขาดีด
รอคนไข้มารับยาค่ะ
เออแล้วคนไข้มารับยาเชิญคนไข้นั่งนะคะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ตัวนี้จะเป็นยาแก้ปวดนะคะ ปวดมากให้พี่ทาน2เม็ด ปวดนิดหน่อยทานแค่1เม็ดพอนะคะ ไม่ต้องปวดไม่ต้องทานก็ได้ค่ะ
ไม่ปวดไม่ต้องทาน เอาใหม่เลยเอาใหม่เอาใหม่ เห็นไหมเขินกล้องไงความเขินกล้องเป็นเหตุไงเอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้โมคะนะคะซีนเมื่อกี้โมคะไปเกิดเอาออกโอเคโอเคเอาใหม่
พี่เขาอยู่
เอาใหม่เอาใหม่
ไปไม่เป็นแล้วด้วยบัดนี้
3 2 1ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวหนูจัดพี่บี
เออเอาไป
พี่บีแล้ววันนี้
มีพูดบ้างเลยเอาไปตัด3 2 1เอาไว้
โอเคเอาใหม่เนาะหนึ่งสองสาม
อธิบาย
โอเคค่ะ
ไม่ใช่
ปกติเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาอธิบายวิธีการทานยาแล้วก็ดูแลแผลนะคะ
ได้ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นยาแก้ปวดนะคะ ปวดมากให้ทาน2เม็ดนะคะ ปวดนิดหน่อยให้ทาน1เม็ดพอ ไม่ปวดไม่ต้องทานก็ได้นะคะ
พี่เขาด้วย ดูที่เนี่ยพี่เขาส่งกันเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะ
เจอกัน
สุดท้ายนี้นะคะ เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันอีกทีหนึ่งตอนครบรอบ 14 วันนะคะ ขอบคุณค่ะ บาย บายสิคะขอบคุณค่ะ ก่อนนะคะ
I'm so.